Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
ไปดูกันครับสำหรับ Moto ทู การแข่งขัน Moto ทู ครับสนามนี้เนี่ย grid start ในแถวหน้าเป็นตัวของโทนี่โบลิโนนะครับได้ pole ข้างๆเขาก็คือตัวของเชเลซิโนวีเอตินะครับสองนักแข่งชาวอิตาเลียน ไอโอกุระอยู่อันดับสามนะครับกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้ว ยังเจ็บอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมาก อันดับสี่เป็นคาเนตครับอันดับห้าดิโอโกโมเรล่าอันดับที่หกเป็นอัลเบิร์ตอารีนาส ปีหน้าผมว่าดิโอโกโมเรล่าน่าจะน่าจะเก่งมากแน่ๆ ปีนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นปีแรกในฐานะ rookie ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าได้บ่อยนะครับแม้จะยืนระยะไม่ค่อยอยู่ grid ที่เจ็ดครับมีโจโรเบิร์ต แปดเป็นอลอนโซโลเปสนะครับ grid ที่เก้าเป็นมานูเอลกอนซาเลส สิบอัลเดเกครับสิบเอ็ดซาลัช สิบสองเป็นตัวของมาร์กอสตามิเรส สิบสามเดนิสออนจูสิบสี่เจคดิกสันครับสิบห้าเป็นโบเบนสไนเดอร์ สิบหกเซนาเอเจียสครับ grid ที่สิบเจ็ดเป็นอายุมุซาซากิสิบแปดเดนิสฟอร์เจียครับ สิบเก้าซอนต้าฟาเดนโกเบิร์กนะครับยี่สิบแบร์รี่บอลเตสยี่สิบเอ็ดเจนมี่โอโคบ้าครับ ก้อง-สมเกียรติอยู่ตรงนี้แหละครับแถวแปดเลย grid ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นแมทเทียปาชินี่นะครับ grid ที่ยี่สิบสี่เป็น เซอร์จิโอกาเซียเนี่ยครับ กาเซียเหนื่อย ปาชินี่ก็ลง wild card อีกสนามหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าเป็นดารินบินเดอร์ครับยี่สิบหกอิซานเกลล่ายี่สิบเจ็ดเป็นเจาเม่มาเซียนะครับ ข้างหลังก็มีมาริโออาจี้ ชาบี้คาเดลุสอูไนออลาเดรนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาเบียอาติกาส ช่วงของการแข่งขันครับ เกม race นี้ก้องสตาร์ทแถวที่แปดเหนื่อยเลยครับขณะที่สองนักแข่งจากเกรซินี่ก็ใช้ลายที่เป็น tribute ให้กับ บอสที่ล่วงลับของพวกเขาด้วยก็คือฟาอุโซเกรซินี่ ออกมาก็ล้มไปก่อนเลยครับอลอนโซโลเปส push หนักแต่ก็ไม่ไหวครับ กลิ้งไปก่อน โค้งสิบหก ออกมาในช่วงแรกก็เป็นโทนี่โบลิโน่แล้วครับนำได้ก่อน ขี่ดีนะครับ ตามด้วย แอรอนคาร์เนตแล้วก็ไอโอกุระ ขณะที่ก้องสมเกียรติ คือ เหนื่อยครับเหนื่อยมากเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย ไล่ไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ กว่าที่รถแข่งจะลงตัวแล้วก็กริปของยางมันคงที่เนี่ยก้องก็ต้องรอเวลาจนเกือบครึ่งทางของการแข่งขัน เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า มันเป็นด้วยช่วงแรกๆเนี่ย พอน้ำมันเต็มถังนะครับรถไม่สามารถที่จะ ขี่ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดีได้ในช่วงท้ายๆ นี่เป็นจังหวะที่โดนกาเซียไล่บี้เข้ามาข้างหลัง แอรอนคาร์เนตครับตรงนี้ไล่บทกันอยู่กับไอโอกุระ ไอโอกุระขี่มั่นใจมากสนามนี้ ไล่บทกันมานะครับ ช่วงแรกเนี่ยโทนี่อโบลิโน่เนี่ยขยับออกไปนะครับเพราะว่าตัวของเอ่อแอรอนคาร์เนตกับไอโอกุระนั้นบี้กันหนักเลย แต่หลังจากนั้นครับ โทนี่อโบลิโน่เองก็รูดลงมา โดนคาร์เนตแซงนะครับ โอกุระตามมาอีกคันหนึ่งขณะที่กาเซียเองครับ ไล่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้จะมีแต้มนะครับ ก้องสมเกียรติเองก็ค่อยๆเก็บอันดับขึ้นมานะครับถึงอันดับที่สิบเจ็ด ในช่วงห้ารอบสุดท้าย ก็ดูแล้วว่าลุ้นแต้มยากมากสนามนี้ แต่น้องไม่ยอมแพ้นะครับสำหรับตัวของก้องสมเกียรติ ค่อยๆไล่ กดดันคู่แข่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนี่เป็นกลุ่มหน้าครับการไล่ชิงตำแหน่งผู้นำไอโอคุระกับ แอรอนคาร์เนตนั้นสลับกันนำสลับกันตามอยู่หลายครั้งนะครับจังหวะทิ่มเข้ามาแซง ขณะที่อลอนโซโลเปสโดนโทษเอ่อ long lap penalty ครับล้มไปก็ยังโดนอีกครับ สี่รอบสุดท้ายสนุกมาก ไล่บทกันมันครับ โอกุระกับคาร์เนต คนที่น่าเสียดายจริงๆก็คือคนนี้อ่ะ เชเลสติโนวีเอตติ มีลุ้นอยู่ครับพยายามไล่บทเข้ามาหาโทนี่โบลิโนจะลุ้นเอาโพเดียมครับ แต่กลิ้งไปซะก่อน และในรอบสุดท้ายโอกุระก็เริ่มเพิ่มระยะห่างออกมา เข้าเส้นชัยเป็นคันแรกนะครับชนะครับไอโอกุระ กาเซียจบอันดับสอง นั่นก็ทำให้ตัวของไอโอกุระนั้นขยับขึ้นเป็นผู้นำบนตารางคะแนนสะสม อันดับที่สองใน race นี้เป็นของแอรอนคาร์เนตครับ สามตามมาก็คือโทนี่อโบลิโนครับ ได้ขึ้นโพเดียมใน home race สองสนามแล้วครับโทนี่โบลิโนโพเดียมในฤดูกาลนี้ ทีมได้เฮเลยครับ ทีมของไอโอกุระ เอ็ม ที Helmet เอ็ม เอส ไอ ครับ อันดับที่สี่เป็นมาริโอกอนซาเลสครับห้าเจคดิกสันหกอัลเดเก อันดับที่เจ็ดก็คือฟิลิปซาลัชนะครับ โจโรเบิร์ตก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับไอโอกุระ คะแนนขยับขึ้นมาเป็นผู้นำ แซงเซอร์โจกาเซียขึ้นมา เก้า คะแนน โจโรเบิร์ตแล้วก็อลอนโซโลเปสห่างออกไปนะครับคะแนนเท่ากันเลย หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต้ม คาเนตดับสองนะครับอันดับสามโทนี่โบลิโน เนี่ยครับถึงขั้นปล่อยโฮลั่นเลยครับ คือเขาคงอึดอัดอ่ะมันมันมี ผลต่อสภาพจิตใจแล้วก็ส่งต่อเรื่องของกายภาพนะครับ ไปไม่ได้เลยครับเซอร์โจกาเซียกว่าจะไล่ขึ้นมาจากท้ายได้ แค่เห็นก็คือสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ ต้องพยายามฟื้นกลับมาให้ได้ขณะที่คนนี้เนี่ย พอรู้อนาคตตัวเองแล้วก็ พยายามที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแล้วก็ชนะไปไอโอกุระ บวกไป ยี่สิบห้า คะแนนครับ อันดับที่สองคาเน็ตอันดับสามเป็นโทนี่โบลิโนครับคุณผู้ชม อันดับที่สี่ก็คือ มาริโอกอนซาเลสห้าเจคดิกสันครับหกเฟมินาเดเกอันดับที่เจ็ดฟิลิปซาลัชนะครับ อันดับที่แปดดิโอโกโมเรราเก้าเป็นอัลเบิร์ตอาเรนัสอันดับที่สิบเป็นดารินบินเดอร์นะครับ สิบเอ็ดเซนนาเอเจียสครับอันดับที่สิบสองเป็นเซอร์จิโอกาเซียสิบสามโจโรเบิร์ตครับ ก้อง-สมเกียรติมาแซงได้ช่วงโค้งสุดท้ายเลยครับขยับผ่านมาโกสรามิเรสขึ้นมา จบอันดับที่สิบสี่เก็บมาได้สองแต้มครับ สู้ครับเค้นสุดพลัง มาโกสรามิเรสจบอันดับที่สิบห้านะครับ อายูมูกับเจเนมี่โอโคบาอันดับที่สิบหกและก็สิบเจ็ดนะครับอันดับที่สิบแปดเป็นแบร์รี่บอลเตอร์สนะครับ สิบเก้าออนจูยี่สิบโบเบนนะครับยี่สิบเอ็ดอีซันเกราแล้วก็ยี่สิบสองเป็นเดนิฟอเจีย ยี่สิบสามซอนต้าฟานิโกเบิร์กนะครับยี่สิบสี่ก็คือเจาเม่มาเซียอันดับที่ยี่สิบห้าครับมาริโออาจี้ยี่สิบหกชาเบียอาติกาส แล้วก็กลุ่มหลังมีคาเดลุสมีออลาเดรนะครับแล้วก็อลอนโซโลเปสยังเค้นจนจบ race ได้ไม่มีแต้มนะครับ วีเอตติน่าเสียดายครับล้มไป แล้วก็แมทเทียปาชินี่ด้วย คะแนนสะสมนะครับการลุ้นแชมป์โลกมันเปลี่ยนนะครับมาอยู่ตรงนี้ ไอโอกุระขยับขึ้นมาเป็นผู้นำบนคะแนนสะสมนะครับมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน กาเซียสถานการณ์ไม่ดีครับตกไปอยู่อันดับสองตามเก้าคะแนน อันดับสามก็คือโจโรเบิร์ตอันดับสี่ลอนโซโลเปสนะครับ ห่างออกไปคนละสี่สิบสองคะแนนครับอันดับห้าเป็นเจคดิกสัน น่าสนใจครับการลุ้นแชมป์โลกตรงนี้เหลืออีกเจ็ดสนาม มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับอันดับที่หกเป็นอัลเดเกครับเจ็ดกอนซาเลสแปดไอรอนคาเนตเก้าเชลิซิโนวีเอตินะครับโทนี่อโบลิโนอยู่อันดับสิบนะครับบวกมา คะแนนสะสมอยู่อันดับที่สิบมีเก้าสิบเจ็ดคะแนนขณะที่ก้อง-สมเกียรติจันทรานะครับยังคงรักษาอันดับที่สิบเอ็ดไว้นะครับมีเจ็ดสิบหกคะแนน เก็บมาเพิ่มอีกสองคะแนนในสนามนี้นะครับ สิบสองเป็นมาโกสอามิเรสสิบสามอารีนาสนะครับสิบสี่เป็นเจเรมี่โอโคบา สิบห้าก็คือเซนาเอเจียสนะครับ อันดับที่สิบ หก หลังจากที่ผ่านสนามล่าสุดนะครับก็คือดารินบินเดอร์ สิบเจ็ด ฟิลิปซาลัชนะครับอันดับที่ สิบแปด ก็คือดิโอโกโมเรราฤดูกาลนี้ซาลัชไม่ดีเลยอ่ะ ย้ายจากเกรซินี่มานะครับมาอยู่กับ ทางฝั่งของ มาร์ค วี ดี เอส ทำท่าจะดีจะดีนะครับแต่ว่าพอเริ่มต้นมาก็เข้าใจได้ว่ารถแข่งของมาร์ค วี ดี เอส ก็ไม่ได้ลงตัวด้วยนะครับก็เลยให้ผลงานไม่ดี โมเรล่าอยู่อันดับที่ สิบแปด แล้วก็ไล่ลงไปนะครับมีออนจูบาลเตอส เกวาร่านะครับ โกเบิร์กแล้วก็เดนิสฟอร์เจียนะครับโบเบนซเนเดอร์ฮอเกนาบาโรอายุมุซาซากินะครับกลุ่มหลัง อาจี้ เก็บไปได้สามคะแนนนะครับ ขณะที่บอสซอสคูโร่พลิกมาเป็นผู้นำบนตารางคะแนนสะสมประเภทรถแข่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแซงคาเล็กขึ้นมาแปดคะแนนสลับกัน อันดับที่สามก็คือ Forward ประเภททีมครับ เอ็ม ที เอ็ม เอส ไอ ยังคงรักษาความได้เปรียบอยู่นะครับกาเซียแล้วก็โอกุระช่วยเก็บแต้มให้ทีมนำอยู่ครับมีสามร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนน ตามด้วย Speed Up นะครับทีมโรงงานของบอสคูโร่ห่างออกไปแปดสิบหกคะแนนครับ Only Fan American Racing Team นะครับอยู่อันดับสาม สี่เป็นเกรซินี่ห้าก็คืออัสพานะครับขณะที่เดมิเสือหน้าทีมเอเชียอยู่อันดับที่เก้านะครับมีเจ็ดสิบเก้าคะแนนคะแนนส่วนใหญ่ก็มาจาก ก้อง-สมเกียรติ Chantra นี่แหละครับ ก้อง-สมเกียรติสนามนี้พอจบ race นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับก็ คือตัวก้องเองก็ยอมรับนะครับว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันใน race ซึ่งตัวเขาเองก็ ขี่อย่างอดทน นะครับก้องบอกว่า race ที่มิซาโน่เนี่ยออกสตาร์ทใน grid ที่ยี่สิบสองและจบอันดับสิบสี่ เป็นการแข่งขันในช่วงเริ่มต้นที่มันยากลำบากมากนะครับเพราะว่า ต้องขี่ภายใต้รถแข่งที่ มีน้ำหนักเยอะๆในตอนนั้นนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังเต็มถังอยู่ ก็แซงได้ยากแล้วก็มันยากต่อการเบรกนะครับเบรกภายใต้รถที่มีน้ำหนักเยอะๆก้องบอกว่ามันแซงยากมาก แล้วพอผ่านการแข่งขันในช่วงกลาง race ไปนะครับเขาก็บอกว่ามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่เหลือ แปดเก้า รอบเนี่ยเขาก็เลย ค่อยๆทำอันดับขึ้นมาแต่มันไล่ไม่ทันแล้วครับเพราะว่ากลุ่มหน้านั้นหนีไปค่อนข้างห่าง แต่ก็ยังดีที่ไล่ขึ้นมาจบอันดับที่สิบสี่นะครับ ก้องบอกว่าอีกสองสัปดาห์ก็จะแข่งที่มิซาโน่อีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าจะปรับปรุงประสิทธิภาพในการแข่งขันให้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็มาลุ้นมาเชียร์กันครับสำหรับ ก้อง-สมเกียรติ Chantra นักแข่งรถชาวไทยครับ กว่าจะไล่กลุ่มใหญ่ตรงนี้ขึ้นมาก็ โอ้เสียเวลาไปพอสมควรเลยครับ นี่ครับการไล่บทกันอยู่กับ แบร์รี่ บาลเตอส นะครับ ช่วงแรกๆก็มีบี้กับกาเซียด้วยแต่โดนกาเซียแซงผ่านขึ้นไป นี่ครับก็จบลงครับด้วยชัยชนะของ ไอโอกุระ ในขณะที่ ก้อง-สมเกียรติจันทรานะครับ จบการแข่งขัน ในอันดับ ที่ สิบสี่ ซึ่ง มันเป็นเรสที่ยากมาก แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับสำหรับก้อง ไล่บทขึ้นมาครับกดดันก็ คือกลุ่มของก้องเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่าจะไล่ขึ้นมาได้นี่ถือว่ายากจริงๆนะครับ สนามต่อไปยังคงแข่งที่เดิมที่มิซาโน่นะครับก็หวังว่านะครับจะสามารถยกระดับขึ้นมาได้ ก็มาเชียร์กัน อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจในสนามหน้านะครับ เซอร์จิโอกาเซียจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นได้ไหม นั่นแหละครับ คือคำถาม และก็ตัวของก้อง-สมเกียรติจันทราเนี่ย คือก็คงต้อง ค่อยๆแบบ ทำรถกับทีมอ่ะให้ดีที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์หน่อยนะครับ